สวัสดีครับ วันนี้นายจันเจ้าจะมาทำนายปัญหามีทางแก้ ประจำสัปดาห์ให้กับเพื่อนๆ ชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม หรือใครที่มีลัคนาพฤษภก็ฟังได้เหมือนกันครับ ผมสังเกตจากคอมเมนต์หลายๆ คนบอกว่า ช่วงนี้ท้อมากเลย วันนี้ผมก็เลยอยากมาส่งกำลังใจ และให้ไพ่ช่วยบอกแนวทางออกไปพร้อมๆกันครับ คำทำนายนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 ชีสบทสรุปสั้นๆก่อนเลย สัปดาห์นี้ชาวพฤษภอาจต้องเจอเรื่องที่ทำให้จิตใจสั่นไหว มีทั้งความไม่ชัดเจน ความจริงบางอย่างที่ถูกปกปิด และการตัดสินใจที่ต้องใช้เหตุผลอย่างมาก จนสุดท้ายอาจทำให้เกิดความเจ็บปวดใจ แต่สิ่งสำคัญคือไพ่กำลังเตือนให้คุณใช้สติ ใช้ปัญญา และมองทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา ถึงแม้จะไม่ง่าย แต่การเผชิญหน้ากับความจริง จะทำให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคได้จริงๆ ไพ่ใบแรกคือ The High Priestess ไพ่แห่งความลึกลับและสัญชาตญาณ หมายความว่าสัปดาห์นี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ถูกพูดออกมาตรงๆ มีความลับหรือเรื่องที่ยังไม่เปิดเผย และมันทำให้คุณสับสนว่าจะไว้ใจใครได้แค่ไหน ไพ่ใบนี้กำลังบอกให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ใช้ใจรับรู้มากกว่าคำพูด ถัดมาคือราชาดาบ ไพ่แห่งเหตุผลและความเด็ดขาด มันกำลังเตือนว่าต่อให้คุณเจอความไม่ชัดเจนแค่ไหน แต่คุณก็จำเป็นต้องใช้สติและเหตุผลเข้ามาควบคุม สถานการณ์บางอย่างอาจต้องตัดสินใจด้วยความตรงไปตรงมา แม้ไม่ถูกใจทุกคน แต่จะทำให้คุณก้าวข้ามความลังเลได้ และสุดท้ายคือสามดาบไพ่แห่งความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือแม้แต่การแตกหัก มันสะท้อนว่าการเผชิญหน้ากับความจริงครั้งนี้ อาจทำให้คุณเสียใจอยู่บ้าง แต่จงจำไว้นะครับ ว่าการรู้ความจริง แม้จะทำให้เราเจ็บ แต่ก็ดีกว่าการหลงอยู่ในภาพลวงตาที่ไม่พาเราไปไหนเลย ดังนั้น ภาพรวมสัปดาห์นี้สำหรับราศีพฤษภคือ จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ใช้สติและเหตุผลในการตัดสินใจ และกล้าเผชิญกับความจริง แม้มันอาจจะไม่ง่าย แต่การยอมรับความจริงจะทำให้คุณแข็งแรง และก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง และเหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ผมทำนายเรื่องอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความรัก หรือสิ่งที่กำลังคาใจอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาบอกได้เลยนะครับ ผมสัญญาว่าอ่านทุกคอมเมนต์ และถ้ามีเวลาจะมาส่งพลังงานดีๆ ให้เพื่อนๆทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจากนายจันเจ้า แห่งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว